สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนินิว ผู้สาวไทบ้านนั่นเองนะคะ มื้อนี้สิพาทุกคนนะคะ ไปเบิ่งการเก็บผักนะคะ เก็บผักสวนครัวนะคะ ของยายวันนะคะ ที่แบบว่าเฮาปลูกเอง เก็บเอง กินเองนะคะ โดยที่เฮาบ่ได้ใส่สารพิษนะคะ หรือว่าสารเคมีใดๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์สวนของเฮาเลยค่ะ ไปเลย หน่วยใหญ่มาก เผ็ดเผ็ดเนาะแม่เนาะ อันนี้แม่ไปเอาก้านมาแต่ไสเกาะ
ซื้อเอา
ซื้อเอา
เห็นหน่วยมันงามก็เลยซื้อ
ซื้อในตลาดนะคะ
งามกว่า
เนี่ย ปลูกใส่โบกแบบนี้ค่ะ ปลูกใส่โบก โอ้ ปลูกต้นเดียวคือแบบว่า กินบ่เบิดแล้วอะ <laughs> เฮาไปซื้อ 20 บาทได้นิดเดียวเนาะแม่เนาะ 20 บาทได้นิดเดียว เนี่ยค่ะ เฮาก็ปลูกเอง พี่หน่วยงามงาม ตำแจ่วเนาะ บองปลาแดก ลวกผัก แซ่บ เนี่ยค่ะ ก็ปลูกใส่โบกแบบเนี้ย ปลูกบ่หลายต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เก็บแป๊บเดียวได้หลายแล้ว หมากพริก หมากพริกอันนี้เฮาไปคั่วก่อนนะคะ มันจั่งสิหอม แซ่บ นี่เลยค่ะ โอ้ กินบ่เบิด
นี่ต้น
นี่ต้นแฮงงาม หน่วย ไปเบิ่งผักบุ้งจ้า มื้อแลงกินหมูกระทะบ่แม่ เออ ไปกินกับหมูกระทะ
ตั้งโอก็มี ผักบุ้ง
เออ ตั้งโอก็มี
เด็ดนิดเดียวนี่ เด็ดนิดเดียว เด็ดหมู่นี่ หมู่นี่ใหญ่ขึ้นนะ ก็เด็ดไปเลย มันก็ใหญ่
เนี่ยขนาดปลูกโบกเดียวได้เนี่ยค่ะ
นี่เด็ดไปเมื่อวาน ได้ตั้งหลายแล้วนี่
เออ ในตู้เย็นก็มีเด้อล่ะแม่
ตู้เย็นเอามาบ่
บ่ แต่บ่ได้เอามา เก็บไปกินกับตำบักหุ่งก็ได้ โอ้ คืองามมากแท้ อัวดีคัก
อ่อน อ่อน เด็ดแล้ววันมื้อนี้ก็ขึ้นอีก เด็ดขึ้นไปเรื่อยๆ ปลูกโบกเดียวเลยกิน
เนี่ย ปลูกโบกเดียวค่ะ
เด็ดเลยบ่
เด็ดโลด
เด็ดเอาต้นนี้ เด็ดนิดเดียวก็พอกิน บ่เบิด
นี่แหละค่ะ วิถีชีวิต <laughs> ปลูกกิน เดียวได้หลายแล้ว งามค่ะ
หอม กินหมูกระทะได้สบาย
เฮาปลูกเองเฮาก็มั่นใจเนาะว่ามันบ่ได้แบบว่ามีสารพิษอีหยังนะคะ พาไปเก็บผักบัว เอามะเขือเทศไปบ่ทันได้เพาะอยู่แม่
เขือเทศบ่ทันได้เก็บ
มีทุกอย่างเลยค่ะ บ่มีแต่ผงชูรสกับน้ำปลา
ชูรสก็มีอยู่ต้น
<laughs> เอาไว้ให้มันแก่เฮ็ดพันธุ์
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย
เอามันคือคนละต้นแม่นบ่แม่ คนละพันธุ์แม่นบ่
แม่น คนละ มีสองต้น
เออ มีสองต้น พุ้นหน่วยใหญ่ค่ะ เอาไว้มันแก่แล้วก็เฮ็ดพันธุ์อีก เอาบ่ได้ซื้อพันธุ์มัน
นั่นน่ะ
เราต้องเก็บไปซุปเนาะแม่เนาะ ลวกกินก็แซ่บ ลวกกินกับแจ่วกับบองปลาแดก นี่นะคะ
เก็บดอกค่ะ ดอกหอม
อันนี้เขาเอิ้นหอมหยังก่อแม่
หอมแดง หอมเบิด ผักเบิดเลย นี่ดอกมัน ดอกมันไปลวก
งามครับ เนี่ยค่ะ ยายวันก็เด็ดไปคั้นส้ม เอาไปคั้นส้ม
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้หนู
เดี๋ยวสิลงคลิปคั้นส้มจักมื้ออยู่ค่ะ
ปลูกมาซ้ำนี่งาม
เบิดแล้วแม่ เก็บกิน
เก็บกินบ่เบิด
เก็บกินบ่เบิดนะคะ นี่เลย
นี่อีกสวนหนึ่ง
ป้า ตัวนี้มีแต่ดอก เนี่ยค่ะ ปลูกต้นบักม่วง ระหว่างต้นบักม่วงเราก็จะปลูกหอมนะคะ ปลูกหอม ตะไคร้ หอมเปรย์ บักพริกนะคะ แบบเราจะบ่ได้หดเสียประโยชน์ไหมคะ มีเสียงธนูนำ งามไว ตะกี้พ่อลาวปลูกต้นน้อยๆหนึ่งเนาะแม่เนาะ หอมเนาะ
บ่ต้องปลูกหลายดอก ปลูกทุกอย่าง
ปลูกทุกอย่าง บ่ต้องปลูกหลาย นี่นะคะ ผักหอม ดอกหอมจ้า หอมไหม หอมไหม อ่ะ แม่ อันนั้นข้างบ้านนะคะ ที่ว่าเฮาไปเก็บบักพริกมาเนาะนะคะ อันนี้กะต้นบักม่วงนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นฮ้านบักกะทกโลกทุกคน <laughs> ฮ้านบักกะทกโลกจ้านะคะ นี่เลยบักกะทกโลกนะคะ หรือว่าภาษาไทยเรียกเสาวรสนั่นเองนะคะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นไปแบบนี้ เห็นปะนะคะ จะขึ้นไปแบบนี้นะคะ ขึ้นเทิงฮ้านนะคะ นี่เลยเนาะนะคะ เราจะพามาอีกสวนหนึ่งทุกคน ดอกบักม่วงป๊าด งามโพดนะคะ นี่นะคะ นี้จะภูมิใจมากนะคะ ในการเพาะต้น <laughs> อันนี้เพาะเองนะจ๊ะ กินอันต้นใดแซ่บเฮาก็เอามาเพาะไหมคะ นี่ อันนี้เฮาก็ให้มันแก่ เห็นบ่คะ มันก็เป็นเมล็ดพันธุ์ได้ เฮาก็บ่ต้องไปซื้อเขาอีกนะคะ ให้มันแก่ มันก็สิเป็นเม็ดนะคะ แล้วก็ปีหน้าก็จั่งปลูกอีกนะคะ โอ้ แม่ อันนี้ที่ว่าแม่เด็ดไป เด็ดเป็น
นี่ล่ะ
คั้นส้มบ่
เออ นี่คือแม่ตัดไป มันกำลังกิน
อ๋อ
เนี่ย มา
มานะคะ ต่อด้วยมะเขือเทศนะคะ ทุกคน โอ้ย งามคัก ดกคักเนาะ แม่ บักเขือเทศต้องปลูกใส่ปลูก
ปลูกใส่ก็ได้กิน
<laughs> ปลูกใส่ก็ได้กินใช่ไหมนะ นี่นะคะ
นี่
ดกมากทุกคนนะคะ มึง โอ้ คืองามมากแท้ เฮาไปซื้อเขา 20 บาทได้นิดเดียวหนึ่ง
แต่เด็ดมาดีมันเอาแต่มาสิ สิเด็ดเป็นพวงเลย
<laughs> นี่นะคะ เลยนะคะ โอ้ หมวกปลิว มื้อนี้ลมแฮงนะคะ ไป เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยายวัน